สวัสดีครับสวัสดี FC Eka Channel ทุกท่านครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอ 3 ประเด็นครับ เรื่องแรกนะฮะ สัญญาณเตือนจากเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชครับว่าเชลซีจะไม่หยุดเพียงแค่แชมป์ยุโรปในครั้งล่าสุดเท่านั้นครับ โอ้โห เมื่อเป็นแบบนี้บอกเลยนะฮะ คู่แข่งทีมอื่น หนาวหนาวร้อนร้อนๆอย่างแน่นอนครับ เรื่องที่ 2 ครับ ตอนนี้โลกลูกหนังกำลังสงสัยครับว่าเป๊ปกัวดิโอลาเก่งจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้ และเรื่องที่ 3 ครับ วิเคราะห์อัตราต่อรองการลุ้นแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นที่ถึงนี้นะครับมันน่าสนใจตรงที่ว่าหลังจากที่เราได้เห็นฟอร์มเชลซีซิตี้สถานการณ์ตรงนี้เป็นแบบไหนในมุมมองของร้านพูถูกกฎหมายของที่อังกฤษนะครับ ฟังกันจบ 3 เรื่องนี้อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์แลกเปลี่ยนมุมมองกันได้แบบไม่ต้องเกรงใจเลยนะครับ แต่ว่าขอให้มันอยู่ในกรอบเหตุและผลของความเป็นฟุตบอลนะครับ ใครยังไม่เคยกด Subscribe ให้กับช่องทางนี้กด See First เพื่อเห็นก่อน กดติดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน อย่าลืมนะครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ เพราะว่าที่นี่Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงฮะเรื่องแรกก่อนครับ สัญญาณเตือนจากเสี่ยหมีว่าเชลซีจะไม่หยุดเพียงแค่การเป็นแชมป์ยุโรปใบใหญ่เที่ยวล่าสุดครับ ข้อแรกเลยนะฮะเสี่ยหมีเป็นคนปิดทองหลังพระในความสำเร็จในครั้งนี้ และเป็นสุดยอดเจ้าของตัวจริงเสียงจริงครับ นี่คือสิ่งที่โลกลูกหนังใบนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่า มหาเศรษฐีชาวรัสเซียที่ชื่อว่าโรมันอับราโมวิชนั้น เขาเป็นยิ่งกว่าปิดทองหลังพระด้วยซ้ำครับ เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจแรงเงิน เพื่อที่จะทำให้เชลซีเป็นสุดยอดทีมและคว้าแชมป์ในรายการเมเจอร์ได้ในทุกๆปีครับ นั่นคือสิ่งที่เขาปรารถนามาโดยตลอดนับตั้งแต่ที่เทคโอเวอร์เชลซีในวันนั้น ผ่านมากี่ปีแล้วล่ะครับ และที่น่าสนใจครับ สถิติของเชลซีนับตั้งแต่ที่เสี่ยหมีเข้ามาเป็นเจ้าของสโมสรเนี่ยไม่มีสโมสรไหนในเกาะอังกฤษที่ประสบความสำเร็จได้มากกว่าเชลซีของเสี่ยอีกแล้วนะครับ นับจากวันนั้นถึงวันนี้เชลซีในยุคเสี่ยได้ trophy ไปแล้วกี่ใบจำกันได้ไหมครับพรีเมียร์ลีก5 5 นะฮะสำหรับพรีเมียร์ลีกเอฟเอคัพเท่าไหร่ 5 ลีกคัพถ้วยเล็กสุดของประเทศเท่าไหร่ 3 ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเท่าไหร่ 2 ยูโรปาลีกล่ะเป็นไง 2 เห็นไหมครับ นี่คือความพยายามความมุ่งมั่นความทุ่มเท ของด้านเสี่ยหมีและทีมงาน จนกลายเป็นว่าทั้งเสี่ยหมีและทีมงานสามารถผลักดันยกระดับทีมเชลซีที่ก่อนหน้านั้นเนี่ย เป็นแค่ทีมไซส์กลาง ให้ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในทีมที่ประสบความสำเร็จที่สุดของโลกในเวลานี้ครับ และเท่านั้นมันไม่พอครับเสี่ยหมี happy มากตอนนี้ แล้วมีบางอย่างที่เรารู้สึกได้ว่าเสี่ยหมี จะทุ่มอย่างบ้าคลั่งจะผลักดันอย่างเต็มที่มากกว่าเดิมอีกด้วยครับ นำมาซึ่ง ประเด็นที่ 2สำหรับเรื่องแรกของเรานั่นก็คือเสี่ยหมีพร้อมที่จะให้ใจโทมัสทูเคิลด้วยการต่อสัญญาและรวมไปถึง key man คนอื่นๆครับ หลังจากที่เชลซีคว้าแชมป์ยุโรปเหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นะครับ ถอยหลังเพียงแค่ไม่กี่อึดใจครับมีข่าวออกมาทันทีครับว่าเชลซี กำลังจะต่อสัญญากับผู้เล่น key man ของทีมออกไปอีกครับ ไม่ว่าจะเป็นเตียโกซินวาปราการหลังตัวเก๋า ที่เตรียมจะเซ็นสัญญาเพิ่มไปถึงปี 2022 และยังจะเตรียมมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับเอ็นโกโลกองเต้ดาวเตะ 18 ปอนด์นะครับหลังจากที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากและก็แน่นอนครับสิงห์บลูยังเตรียมที่จะถกในเรื่องของข้อเสนอฉบับใหม่ ซึ่งเป็นฉบับแบบระยะยาวให้กับโทมัสทูเคิล กุนซือฟอร์มร้อนแรงในอีกไม่กี่วันข้างหน้าล่าสุดเมื่อคืนนี้ครับฟาบริซิโอโรมาโนได้ทวีต รายงานแล้วว่าโทมัสทูเคิลเตรียมเข้าไปเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเชลซีครับหลังจากที่ประสบความสำเร็จทั้งการติด top four และการคว้าแชมป์ยุโรปใบใหญ่ได้สำเร็จเลย สัญญาฉบับเดิมของโทมัสทูเคิลที่เซ็นเอาไว้นะครับคือ 18 เดือน แล้วมันจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 แต่เมื่อเขาทำผลงานได้เกินเป้าหมายมีโอกาสสูงมากครับมากกว่า 90% ที่โทมัสทูเคิลจะได้รับสัญญาระยะยาว และจะมีการฟันค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นจากเดิมครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ ยังไม่มีการเปิดเผยในรายละเอียด และภาพที่ทุกคนโฟกัสหลังจากจบเกมก็คือ โทมัสทูเคิล ได้เจอกับเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิช ต่อหน้าต่อตาเลยครับ ซึ่งกลายเป็นภาพแบบไวรัลใครๆก็แชร์ เพราะว่าเอาจริงๆนะฮะ การที่เสี่ยหมีจะลงมาคลุกคลีกับกุนซือกับนักเตะเนี่ย มันก็ไม่ง่ายเหมือนกัน และภาพวันนั้น ในค่ำคืนแห่งความสำเร็จครั้งนั้น เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่โทมัสทูเคิลได้เจอตัวเป็นๆของเสี่ยหมี เพราะว่าที่ผ่านมานะครับนับจากการเซ็นสัญญาถึงวันก่อนนัดชิงเนี่ยโทมัสทูเคิลได้แต่คุยงานผ่านเจมารีนาสกานอฟสกายาอย่างเดียวเพราะว่าเจมารีนาก็คือมือขวาของเสี่ยหมีครับ เป็นคนสนิทของเสี่ยเสี่ยจะสั่งงานอะไรเสี่ยสั่งผ่านเจมารีนาและเจมารีนาก็สั่งผ่านต่ออีกทีหนึ่ง แต่นั่นคือครั้งแรกครับมันหมายความว่าอะไรเสี่ย happy เป็นอย่างมาก แล้วโทมัสทูเคิลเองก็ให้สัมภาษณ์ ว่าเขารู้ตัวแล้วว่าเขาเองก็มี สัญญารออยู่แล้วรอให้เขาเนี่ยไปเซ็น ซึ่งเขารับรู้มาจากผู้จัดการส่วนตัวบอกกับตัวเขาเอง และเขาเองก็ happy มากนะครับที่เจอกับเจ้าของสโมสรแบบตัวเป็นๆเป็นครั้งแรกหลังจากที่ทำงานมา6 เดือน และนี่จะเป็นสัญญาณเตือนนะครับสำหรับคู่แข่ง ทีมอื่นๆว่าระวังให้ดี ประเด็นที่3ครับของเรื่องแรกเกี่ยวกับเชลซีเนี่ยเชลซีเตรียมเสริมทัพครั้งใหญ่เพื่อต่อยอดความสำเร็จของตัวเอง นอกจากการต่อสัญญา ติโก้ซินวากองเต้ทูเคิลยังได้รับไฟเขียวจากเสี่ยหมีและบอร์ดบริหารชุดนี้ว่า คุณสามารถวางแผนในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ได้ทันทีครับแล้วโทมัสทูเคิลเองก็ตอบรับ ด้วยความยินดี และประกาศเลยนะครับว่าเขาพร้อมที่จะเสริมทัพให้แข็งแกร่งกว่าเดิมครับเพื่อเป็นการเติมแรงกระหายแรงกระตุ้นภายในทีม และเป็นการส่งสัญญาณเตือนไปยังทีมอื่นว่าเชลซี พร้อมอย่างเต็มที่ในการที่จะกวาดมันทุกแชมป์ที่ร่วมรายการ ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนส์ลีก FA คัพ ลีกคัพหรือแม้กระทั่งซุปเปอร์คัพหรือชิงแชมป์สโมสรโลก ในมุมของโทมัสทูเคิลเขามองลงไปกับขุมกำลังชุดปัจจุบัน เขาบอกว่า นักเตะกลุ่มนี้มีความแข็งแกร่งในตัวเองอยู่แล้วแต่สิ่งที่เขาต้องการจะทำมากที่สุดก็คือการลดช่องว่างระหว่างเชลซีกับทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกในชุดปัจจุบันครับนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ เขาต้องการให้มันบีบมันแคบลงและแน่นอนครับการลบจุดอ่อนของทีม ให้ได้ในซัมเมอร์นี้เลย จุดอ่อนตรงไหนบ้างครับ กองหน้า ทุกคนคงเห็นแล้วนะครับว่าเชลซีต้องการกองหน้าตัวเป้า ติโมแวร์เนอร์ไม่สามารถเป็นกองหน้าตัวเป้าที่จะแบกความหวังการันตีประตู 20 ประตู up เนี่ยมันไม่ได้ นอกเหนือจากนั้นยังมีเรื่องของกองกลาง ซึ่งอาจจะมีชื่อของดีแคนไรซ์กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีก 2-3 ตำแหน่งโทมัสทูเคิลซื้อแน่นอน และถ้ามันเป็นแบบนั้นเชลซีขยับอาวุธของตัวเอง บอกเลยนะครับว่ามีโอกาสที่หลาย ๆ ทีมงานเข้าได้เลยนะฮะ ถ้าอยากจะหวังหรือว่าฝันสำหรับแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือจะเป็นแชมป์ยุโรปนะครับ ทีนี้เข้าสู่ในเรื่องที่ 2 ของเราครับ เรื่องของแมนเชสเตอร์ซิตี้มีเครื่องหมายคำถามเกิดขึ้นในแฟนบอลในโลกโซเชียลครับว่า ตกลงเป๊ปยังเป็นสุดยอดกุนซือที่ดีที่สุดของโลกหรือไม่ มันไม่ง่ายเลยนะครับ ที่กุนซือสักคนหนึ่ง เอาชนะเป๊ปกัวร์ดิโอล่าได้ 3 ครั้งในฤดูกาลเดียว เพราะว่าเป๊ปเองก็ถูกหลายฝ่ายยกย่องว่าเป็นกุนซือที่ดีที่สุดของโลกอีกคนหนึ่งครับ แต่ในช่วงเวลา 40 วัน เป๊ปต้องลิ้มรสความพ่ายแพ้ 3 ครั้งติดจากกุนซือคนเดียวที่ชื่อว่าโทมัสทูเคิลนั่นเองครับที่เป็นคำถามขึ้นมาเลย ว่าสรุปแล้วเป๊ปคุณเก่งจริงหรือเปล่า คุณดีที่สุดของโลกจริงหรือ เพราะว่า 3 ครั้งที่แพ้เป็นทั้ง 3 รายการครับพรีเมียร์ลีกบอลถ้วย และถ้วยยุโรป ครั้งล่าสุดเป็นการแพ้แบบเจ็บปวดด้วยครับ เพราะว่ามันทำให้เป๊ปยังคงต้องรอปลดแอกตัวเองครับว่า เขาสามารถนำทีมคว้าแชมป์ได้ เมื่อสิ้นยุคลิโอเนลเมสซี่บาเยิร์นเขาทำไม่ได้เมสซี่เขาทำไม่ได้ และที่น่าสนใจคือเป๊ปแพ้โทมัสทูเคิลจากการที่โทมัสทูเคิลเองไม่ได้พยายามเอาชนะเป๊ปด้วยวิธีการเล่นเดิมๆนะครับ แต่เป็นการชนะเป๊ปด้วยรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป ไม่ได้ซ้ำไม่ได้เหมือนเดิม ในแต่ละเกมที่พวกเขาชนะได้ อย่างเที่ยวล่าสุดครับโทมัสทูเคิลทำเป๊ปแพ้แบบหมดรูปนะฮะในเชิงแท็กติก เชิง coaching โทมัสทูเคิลวางหมากแบบเน้นๆเลย เขาใช้เมสันเมาท์กับไคฮาเวสเป็น 2 กองกลางตัวพิเศษ ขยับมาช่วยงานเอ็นโกโลกองเต้ เป็นการอุดรูรั่ว อุดรูโหว่ในแผงกองกลางไม่ให้นักเตะแมนซิตี้ของเป๊ปเนี่ยได้เจาะกันแบบถนัดถนีสุดท้ายโทมัสทูเคิลทำได้ บีบให้แมนซิตี้เนี่ยออกทางด้านข้าง แล้วก็สามารถปิดการขึ้นเกมด้านริมเส้นของซิตี้ได้อีกครับ แล้วการเปลี่ยนตัวของโทมัสทูเคิลชัดเจนส่งผลครับ ถอดติโมแวร์เนอร์ส่งพูลิสิตลงมาใช้ความปราดเปรียว คอยขึ้นเกมโต้กลับครับ ยังเรียกฟาวล์ได้อีก หรือจะเป็นการส่งโควาซิตลงมาเล่นแทนเมาส์ผนึกกำลังในเกมแดนกลางให้มันแน่นขึ้น สุดท้ายก็ได้ผลตามที่ต้องการ และเป๊ปเองก็พลาดอีกแล้วนะครับ ครั้งสุดท้ายที่เขาทำได้สำหรับในถ้วยยุโรป ก็คือสมัยที่คุมทีมบาร์เซโลนาเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ต่อให้ว่าเขาจะลงทุนแค่ไหนกับบาเยิร์น แมนเชสเตอร์ซิตี้ เขาก็ยังไม่สามารถก้าวข้ามอุปสรรคตรงนั้นได้ มันก็ไม่แปลกครับที่เป๊ปจะโดนคำปรามาสเล่นงาน ผลงานเที่ยวล่าสุดมันทำให้เป๊ปโดนตั้งเครื่องหมายคำถามว่าคุณเก่งจริงหรือเปล่า และผมเชื่อว่า แฟนๆใน Eka Channel น่าจะมีคำตอบอยู่ในใจ คิดเห็นกันอย่างไรส่งคอมเมนต์เข้ามาครับ ปิดท้ายในประเด็นเรื่องของบทวิเคราะห์อัตราต่อรองการลุ้นแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นที่จะถึงนี้ของร้านพูลถูกกฎหมายของที่อังกฤษนะครับ ผมหยิบอัตราต่อรองจากร้านพูลมา ร้านหนึ่งครับ อย่าง Skybet เขาเปิดราคาเอาไว้น่าสนใจ เต็งหนึ่งยังคงเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ราคาอยู่ที่ 4 ต่อ 6 เอาเงิน 6 บาทไปแลกคืน 4 บาทไม่รวมทุน ราคานี้ ซิตี้คือเต็งหนึ่งเลย ทำไมถึงยกให้ซิตี้เป็นเต็งหนึ่งล่ะแน่นอนครับเป๊ป เป็นกุนซือระดับคุณภาพ ตัวผู้เล่น ก็ยังถือว่าดูดีอยู่ในทั้ง 3 แดนเลยทั้งแดนหลังแดนกลางและแดนหน้า และมีการเชื่อว่าเป๊ปจะซื้อแน่ๆ และจะเป็นการซื้อแบบบ้าคลั่งเหมือนกันสำหรับตำแหน่ง ปีกสักหนึ่งคน กองหน้าตัวเป้าสักหนึ่งคน กองกลางอีกหนึ่งคนถ้าทำได้รวมไปถึงแบ็กซ้ายด้วยเช่นกัน ทีนี้เต็งที่2ครับ ไม่ใช่หงแดงไม่ใช่ปีศาจแดงแต่เป็น เชลซีของโทมัสทูเคิลครับราคา5 ต่อ 1 เอาเงิน1บาทไปแลก5บาทครับทำไมเป็นแบบนั้นครับแน่นอนถ้ามองภาพรวม นอกเหนือจากเรื่องของแท็กติกกึ๋นของโทมัสทูเคิลแล้วเชลซีแทบจะแกร่งทั่วแผ่นเหมือนกัน จุดอ่อนจุดด้อยน้อยกว่าลิเวอร์พูล แมนยูก่อนที่จะมีการเสริมทัพนะฮะ และทางบอร์ดพัฒนากฎหมายก็มองว่าถ้าหากเชลซีมีการเสริมทัพแบบเกาถูกที่คันและเป็นการเสริมแบบตัวเป้งๆระดับคุณภาพเนี่ย มีโอกาสสูงครับในการที่จะลุ้นแชมป์แบบระยะยาวแข่งกับซิตี้จนกระทั่งนัดที่ 38 ก็เลยทำให้เชลซีครับ ขยับขึ้นมาเป็นเต็ง2ส่วนลิเวอร์พูลครับหล่นลงมาเป็นเต็ง3ครับ ไอ้ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเจอร์เก้นคล็อปจะมีการเสริมทัพ มากน้อยเพียงใดครับ ซึ่งแน่นอนครับคล็อปยังต้องเสริมในเรื่องของแดนกลางสักคนไหม หรือจะเป็นกองหน้าที่จะมาเติมความหลากหลายอีกสักคนหรือเปล่าเพราะว่าถ้าจะได้แค่อิบราฮิมาโกนาเต้คงจะไม่พอ นี่คือสิ่งที่บอร์ดพัฒนาถูกกฎหมายกำลังรอความเคลื่อนไหวของเจอร์เก้นคล็อปอยู่ครับส่วนปีศาจแดงครับทำไมต้องเป็นเต็ง4แน่นอนครับอาจจะเป็นเรื่องของความสม่ำเสมอ ดูดีขึ้นครับแต่ ชัดเจน ตัวจริงสำรองยังมีความเหลื่อมล้ำครับ ยูไนเต็ดจะต้องซื้ออย่างน้อยอีก 4 ตำแหน่งครับ ไม่ว่าจะเป็นเซนเตอร์ 1 กองกลางตัวรับ 1 กองหน้าตัวเป้า 1 และปีกขวาอีก 1 ความจริงต้องเพิ่มอีก 1 โควต้าครับ เป็นแบ็คขวาอะไหล่เสริมจากวาบิสก้าด้วย ถ้าได้ 4 คนเป็นอย่างน้อยเนี่ยแล้วต้องเป็นตัวท็อปด้วย ยูไนเต็ดจะกลับมาได้รับความเชื่อมั่นจากร้านพูถูกกฎหมายมากขึ้นกว่าเดิมครับ ส่วนเต็ง 5 ครับ ไม่ใช่สเปอร์ ไม่ใช่อาร์เซนอลครับ แต่เป็น เลสเตอร์ครับ ที่อัตราต่อรองที่ 33 ต่อ 1 เอาเงิน 1 บาทไปแลก 33 บาทครับ เต็ง 6 เป็นสเปอร์ครับ ที่จนถึงตรงนี้ยังไม่ได้กุนซือมานั่งเก้าอี้ตัวนั้นเลย ราคาอยู่ที่ 40 ต่อ 1 ในขณะที่อาร์เซนอลครับ ยาวเลยฮะ 66 ต่อ 1 ครับ เอาเงิน 1 บาทไปแลก 66 บาท นะครับ ดังนั้นการลุ้นแชมป์คงจะมีอยู่แค่ 4 ทีมเท่านั้นครับ ซิตี้ เชลซี ลิเวอร์พูล แล้วก็แมนยู นั่นคือตามมุมมองของร้านภูถูกกฎหมายครับ คุณคิดเห็นอย่างไร ส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับ อย่าลืมนะครับ ฟังกันจบช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ใครยังไม่เคยกดติดตามช่องทางนี้ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ กด See First เพื่อเห็นก่อน ติดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปคลิปนี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ